ครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิกในช่องนะครับ วันนี้ก็ จะมาทำการจูนนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปจูนให้เพื่อนๆดูเลย หลังจากที่เดี๋ยวดับเครื่องก่อน เดี๋ยวให้ฟังเสียงก่อน อ่านั่นแหละครับท่านผู้ชม ตามตามเสียงที่ได้ยินเลย ก็คือ ผมไปเปิดไอเสียกว้างเกินนะครับ แหวนมันก็เลยแบบ ระยะห่างที่มันหลุดออกไปอะ เยอะ ไม่ผมผมเปิดเปิดไม่กว้างเท่าไหร่นะ กว้างไป เกินเกินไปนิดนึง เกินไปจุดห้าแค่นั้นอะ เรียบร้อยเลย เสียงดังเลย ดังเหมือนรถลุงป้อมเลย วันนี้ก็จะมาทำการจูนนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เพิ่งรื้อมายกไอเสียเพิ่ม แล้วก็ขยับไฟนิดหน่อย นะครับ ลองปะเก็นตัดปะเก็นใส่ใหม่หมดเลย แล้วก็ จะมาทำการจูน จูนในสเต็ปที่ ลุงป้อมเคยบอกผม อ้าว งานงอกแล้วครับ ไขควงจูนผมหาย อ่ะ มาละ จูนในสเต็ปลุงป้อม <coughs> ที่เคยบอกผมไปนะสำหรับคาบูตัวนี้นะ คือ เออ น้ำมันรอบต้น น้ำมันรอบปลายนะ เขาก็จะเรียกกันเป็น L กับ H หมุนอย่างละหนึ่งรอบก่อน หนึ่งรอบนะ อย่างละหนึ่งรอบ อย่างหนึ่งรอบตั้งเร่งเอาไว้ ตั้งเร่งไว้เยอะเลย เสร็จแล้วคราวนี้เราก็ สตาร์ทดู สตาร์ทดูว่า มันติดไหม ถ้ามันยังติดยาก ถ้ามันติดยาก เราค่อยๆเพิ่ม เราค่อยๆเพิ่มตัวนี้ เพิ่มทีละนิดทีละนิด สตาร์ทจนกว่ามันจะติดนะครับ ค่อยๆเพิ่มทีนิดทีนิดทีนิด เสร็จแล้วคราวนี้ก็ ลองเร่งล้อลอยดูว่า เสียง หรือว่าในรอบต้นที่เรากำเร็วๆอ่ะ มันวอดไหม แล้วก็ในเสียงรอบปลายว่ามัน มันสะดุดหรือว่ามันวอดไหม ถ้ามันวอดเราก็ค่อยๆเพิ่ม ตัวนี้ก็ลดลง ค่อยๆลด หรือว่าเพิ่ม ลดหรือว่าเพิ่มก็ได้ เราเอาเราลองหมุนดูว่าเสียงในรอบปลายอ่ะ ให้เสียงมันมันโอเค ถ้าถ้าเราหมุนไอ้สองตัวเนี้ยเราเราคิดว่าเฮ้ยรอบต้นเรากำเร็วๆเรากำเร็วๆแล้วมันไม่วอดอ่าโอเครอบต้นได้แล้ว แล้วก็สตาร์ทติดง่ายแล้วเออแต่ผมลืมบอก ตอนที่มันติดแล้วอ่ะมันจะเร่งมากนะเราค่อยๆคลายตัวนี้ออกไอ้ตัวตั้งเร่งเนี่ย อ่าส่วนมามามาในรอบปลายรอบปลายถ้า ถ้าเสียงมันแบบว่า เสียงมันสูงมันไม่สะดุดไหมอย่างเงี้ยอ่าโอเคมันมันอยู่ในตำแหน่งที่ว่าโอเคละเราลองเอาไปวิ่งดู ไปวิ่งดูถ้ามันยังไม่ดีขึ้นให้เราค่อยๆลดตัวนี้ ลดลงค่อยๆลดทีนิดทีนิดทีนิด อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทดูนะ ตอนนี้รอบมันค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าตั้งเร่งไว้เยอะ แล้วก็หมุนตรงนี้ลงมา ให้รอบมันเบาตอนนี้เปิด จะดับนั่นดับแสดงว่าน้ำมันไม่พอครับเพราะเปิดอย่างละรอบ ให้เราเพิ่มขึ้นไปทีละนิด ปึ๊บอ่าแล้วเราก็ลองสตาร์ทดูอีกรอบหนึ่ง มือเดียวจะติดไหมเนี่ย ตั้งเร่งเพิ่ม ขาตั้งกล้องผมไม่ได้เอามา ตั้งเร่งเพิ่มตั้งไว้เยอะเลย ค่อยเบาเอา ถ้ายังไม่ติดอย่างนี้ใช่ไหมครับ ให้เปิดน้ำมันเข้าไปอีก ปึ๊บ อันที่มันติดรอบแรกผมคิดว่า น้ำมันน่าจะค้างอยู่ในคาบูครับตอนที่ผมจูนเอาไว้แล้ว นะไม่ติดนะเดี๋ยวดึงน้ำมันก่อนปิดโช้คก่อน อ่า พอติดแล้วเราก็ค่อยๆเบาลงนะครับ อ่า หลังจากนี้เราก็ลองกำดู ผมคิดว่ารอบปลายน่าจะท่วม รอบปลายยังแบบสะดุดสะดุดอยู่ยังไม่เนียน ต้องหมุนถอยกลับมา ลองเพิ่มเลยเมื่อกี้แมงสะดุด อย่างนี้ไม่ได้แล้วครับ หมุนกลับมาเลย ผมปิดแล้วเริ่มใหม่นะ ผมคิดว่าน่าจะประมาณช่วงนี้ เนี่ยครับ หลักการจูนก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมดับเครื่องก่อน หลักการจูนมันก็จะประมาณนี้ครับเราต้อง ค่อยๆหาไปทีละนิดครับ เพราะว่าแต่ละคันถ้าจะมาจูนตามกันมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่า อ่าเขาเรียกว่าไงอะ เราเปิดพอร์ตไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้ค่อยๆค่อยไล่จูนเริ่มเริ่มอย่างละหนึ่งรอบ หลังจากนั้นก็มาไล่หา เรากำตอนเนี้ยต้นผมได้แล้วแหละ แต่ปลายอะ ปลายมันยังยังมีสะดุดสะดุดอยู่ในรอบแบบสูงๆรอบประมาณเมื่อกี้มันลากไปถึง เอ่อ อ่า อ๋อหมื่นแปดเลยเหรอ ใช่เหรอ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นแปดพันเลยเหรอ บ้าบอ ใช่เหรอ หมื่นสองครับหมื่นสองหมื่นสองเจ็ดร้อยยี่สิบแต่มันมันเหมือนเลขแปดเลยอะ ใช่เหรอ เฮ้ยไม่ใช่หรอก แหมถ้าเกิดไปขนาดนี้ ก็ นั่นแหละครับประมาณนี้หลักการจูน จากที่ลุงป้อมเคยบอกนะครับค่อยๆไล่หาเปิดเปิดอย่างละหนึ่งรอบแล้วเราก็ค่อยไล่หาไปเดี๋ยวนี้ผมลองจูนให้ได้มันได้ที่แล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนึง ครับผมตอนนี้ก็ น่าจะได้แค่นี้แหละครับ ไม่ได้ไปมากกว่านี้แล้วแต่มันเคยไปได้ถึงหมื่นสามนะ เดี๋ยวลองดู เฮ้ยมาถึงแล้วหมื่นสามเฮ้ย แต่ว่าผมใกล้มาถูกแล้ว โอเคให้แค่นี้ก่อน เสียงมันดังฟังไม่รู้เรื่องนะ ก็ เมื่อกี้ดันไปสูงสุด หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบนะครับ อันนี้ก็ที่จูนก็รอบหลังรอบรอบตัวนี้ ตัวนี้ไม่ถึงหนึ่งรอบนะครับ ประมาณ ประมาณหมุนมามันอยู่ตรงนี้นะมันอยู่ตรงเล็บผมตรงนี้นะ ปากมันอยู่ฝั่งนี้ผมหมุนขึ้นมาเนี่ยอันนี้ประมาณเกือบสองรอบ ถ้าหมุนมาตรงนี้ก็คือสองรอบเลยถ้ามันตรงแบบนี้ก็คือสองรอบ ว่าจะเอาไปลองครับ จูนไปจูนมาน็อตคลายแล้ว ท่อโยกเลย โอเคครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ รอดูนะครับอันนี้เพิ่งแยงเสื้อไปเพิ่มด้วย ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่ โอเคครับยังไงฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้า